สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทางด้านฟุตบอลนะครับวิเคราะห์บอลวันนี้กับชานนท์คนบ้าบอลประจำวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ครับก็เป็นวันวาเลนไทน์นะหวังว่าวันนี้คงทุกคนจะนะครับ happy ending นะครับชื่นอกชื่นใจกันไปนะครับวันนี้มีเกมสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเอซีมิลานเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็ปารีสเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เป็นคู่ใหญ่สุดในค่ำคืนนี้แล้วก็ทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับมีอยู่หลายคู่เลยทีเดียวครับหยิบยกมา 2 คู่เป็นทางด้านของนอริชซิตี้เจอกับเฮาซิตี้แล้วก็เบอร์รี่นะครับจ่าฝูงเจอกับวัตฟอร์ดนะครับที่อยู่อันดับที่ 6 นะดังนั้นวันนี้ 4 ตัวชัวร์แน่เราไปลุยกันหน่อยนะครับ ก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับสไตล์การวิเคราะห์ของผมก็ฝากการ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์เพื่อเรียกเพื่อนๆมาดูด้วยกันเราจะสร้างสังคมนักเดิมพันนะครับนักเล่นที่ดีกันต่อไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับก่อนอื่นเราจะไปวิเคราะห์กันเลยนะครับผมนะฮะคู่แรกนะครับเราไปดูทางด้านผลบอลกันก่อนนะครับในคู่แรกนะฮะลิเวอร์พูลเมื่อคืนเอาชนะเอเวอร์ตันไป 2-0 นะครับถือว่านะฮะพลิกล็อกนะผมว่าพูดได้เลยว่าพลิกล็อก นะครับส่วนทางด้านของเรอัลโซซิดัดนะครับเหนือกว่าเอสปันยอลจริงๆครับชนะไปถึง3-2 นำไปก่อน 3-0 ด้วยนะแล้วก็เวโรน่าชนะได้จริงๆครับ 1-0 เราคงเดาถูกแค่ 2 คู่นะครับวิเคราะห์ถูกไป 2 คู่ส่วนคู่สุดท้ายอินเตอร์มิลานไม่สามารถเอาชนะซามโดเรียได้เลยนะก็ ผิดคาดเกินไปจริงๆต่อถึงลูกควบนะครับดังนั้นก็เสียราคาไปสำหรับคู่นี้แล้วผมดันไปเต็งสูงกับนะฮะต่ออินเตอร์ด้วยนะเมื่อวานโอ้โหนะครับเป๋ไปเลยทีเดียวนะวันนั้นดังนั้นวันนี้นะครับลุยกันหน่อยนะครับโอเคครับคู่แรกเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเอซีมิลานเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้ราคาเป็นต่อไม่มีเลยนะครับอยู่ที่ราคาเสมอทั้งคู่นะครับอาจจะมีทางด้านของเบส365เท่านั้นเองที่ไหลส่งให้เจ้าบ้านนะครับเป็นต่ออยู่เสมอครบครึ่งนะครับดังนั้นคู่นี้ยังคงเป็นบอล3หน้าอย่างชัดเจนนะครับอาจจะเหลื่อมๆมา ทางด้านสเปอร์นะก่อนอื่นราคาเปิดมาเนี่ยแต่ตอนนี้นะครับไหลเหลื่อมๆไปทางด้านของเอซีมิลานนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไหลจนน่าใจหายน่าตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับราคาโมเมนตัมก็ยังคงเอียงอินเอซีมิลานแค่นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆนะครับส่วนสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งนะครับก็หวังว่าคู่นี้จะทำเงินในสกอร์สูงได้ด้วยนะเพราะว่าพักหลังมานะครับทั้งคู่ก็ต้องการประตูเหมือนกันนะมันก็นะครับถ้าเปรียบเทียบกันเลยทั้งคู่เนี่ยปีนี้ผมมองว่าทีมค่อนข้างที่จะสูสีกันจริงๆครับเป๋เป๋เป๋ไปเป๋มานะมิลานก็ นะครับเละเทะมาส่วนสเปอร์ก็เละเทะด้วยนะครับทั้งคู่นะอยู่อันดับ 5 เหมือนกันเลยนะครับแต่ต่างลีกครับเอซีมิลานอยู่ลีกกันโชเซเรียอิตาลีนะครับชนะ 12 จาก 22 นัดในลีกนะครับส่วนสเปอร์นะครับชนะ 12 เท่ากันนะฮะจาก 23 นัดในลีกมี 40 แต้มกับ 39 แต้มดังนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับทั้งคู่นะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยทั้งหมด 4 เกมหลังนะครับเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับเก็บชัยไปถึง 3 เกมเลยนะแล้วก็เอซีมิลานชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เสียราคาให้กับสเปอร์เกือบทุกเกมเลยนะครับมี กินราคากับสเปอร์แค่เกมเดียวซึ่งเป็นการกินหูด้วยนะครับส่วนในบ้านของเอซีมิลานแพ้กับสเปอร์ทุกเกมเลยดังนั้น นะครับเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าตามสถิติเนี่ยสเปอร์ก็ยังคงมาข่มเอซีมิลานอยู่ในห้วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับผลงานของเอซีมิลานล่าสุดเอาชนะโตริโนไป1-0นะครับก็กินหูไปจากการทำประตูของทางด้านนะครับโอเวชิลูนะครับถ้าไม่มีตัวนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับแต่ภาพรวมโดยรวมแล้วก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับบาฮิมดีอาร์ตก็รู้สึกว่าจะ drop ไปรวมถึงราฟาเอลเลอาด้วยนะครับเกมในแดนกลางก็เป๋ๆไปกันบ้างนะส่วนดิออกโอลิงกี้ก็ยังคงต้องนัดสำคัญเลยครับนัดของเขาอะนะในบอลถ้วยหรือบอลอะไรนะครับอ๋อดอมมาโชโบเบกาเนี่ยนะครับหลายๆตัวก็นะครับ drop ไปเนี่ยฮะดูสถิติจากเกมที่ผ่านมาของเอซีมิลานก็ไม่ได้ที่จะหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับผ่านบอลแค่ 77% เองนะครับส่วนอัตราการครองบอลเนี่ยแค่ 46 ยังคงเป็นรองโตริโน่ซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจำนวนการยิงหรือว่าการยิงเข้ากรอบเนี่ยดีกว่าแล้วก็คมกว่าแค่นั้นเองครับจากในนัดล่าสุดนะครับดังนั้นผลงานโดยรวมของเอซีมิลานตอนนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพิ่งมาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นะครับถ้า เกมในบ้านนะครับของเอซีมิลานในนัดล่าสุดที่เล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยชนะเรดบูลซัลซ์บวร์กไป 4-0 นะครับแต่ในบ้านก็ยังคงเหนียวหนึบอยู่นะจะมีช่วงพักหลังที่เป๋ๆมาแค่นั้นเองนะครับภาพรวมของเอซีมิลานแล้วผมก็คิดว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แต่ก็อาจจะมีเป๋แค่นั้นเองนะครับส่วนทางด้านของ นะครับ ทางด้านของสเปอร์นะในนัดล่าสุดแพ้กับเลสเตอร์ถึง4-1นะครับคือสเปอร์ในนัดล่าสุดต้องบอกว่านะครับเละเทะจริงๆนะ คือเล่นดูเล่นกับ เลสเตอร์เนี่ยฮะ ออกนำก่อนจากเบนตันกูลนะครับแล้วก็โดนทางด้านของเมนดี้เจเมนดิสันโอ้โหยิงแต่ละลูกก็อย่างว่านะครับแล้วก็อูโกโยริชไม่ได้ลงด้วยนะครับเป็นทางด้านของนะครับฟอสเตอร์เนี่ยเป็นฟอสเตอร์ลงมาเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับโยริชมีการบาดเจ็บนะครับซงเฮงมินก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับหลายๆตัวก็ drop ลงไปหน้าตาเฉยเลยนะครับประจวบกับเลสเตอร์ซิตี้ดุดันด้วยนะในนัดล่าสุดนะครับเนี่ยอัตราการครองบอลแต่ผ่านบอลได้เยอะก็จริงครับแต่ว่าแผงหลังของสเปอร์เนี่ยครับคือมันมีปัญหาจริงๆนะต้องยอมรับว่ามันเป๋ไปเป๋มาเหมือนกันนะครับเกมเยือนของสเปอร์ก็มีให้เห็นผลชนะกันบ้างนะครับแล้วก็ราคาต่ำๆเนี่ยส่วนมากเสมอครบครึ่งก็ยังแพ้เลสเตอร์ไปนะครับถ้าเล่นราคาต่ำๆไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในราคาที่เปิดมานะครับสเปอร์เนี่ยก็ไม่ได้ต่อสูงเหมือนกันนะถ้าเล่นในวันนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ผมก็ต้องมองว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับมีบทบาทในลีกนะครับหรือว่าบอลถ้วยเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแทบจะใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะทางสำหรับทั้งคู่ นะครับ ในราคาเสมอเอซีมิลานก็ทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับแพ้ไปแค่เกมเดียวครับจาก5เกมหลังสุดนะครับซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรแพ้กับ พีวีไฟทูเฟนนะครับแล้วก็กินราคา 2 เกมนะครับส่วนฮอตแนมฮอสเปอร์กินราคาเป็น 1 เกมครับจากการเจออาร์เซนอลในเกมกระชับมิตรนะครับส่วนเกมอื่นๆอาจเจ้าแล้วก็แพ้ไปก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่หมัดนี้นะครับดังนั้นทั้งคู่เนี่ยผมมองว่านะครับเอซีมิลานมีดีเขาได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็นัดถัดไปจะไปเจอมอนซ่าก็เป็นทีมดับฝันทีมใหญ่เหมือนกันครับส่วนสเปอร์เจอกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับดังนั้นเกมนี้เป็นเกมแรกก็คงต้องโฟกัสกันหน่อยผมว่าเนี่ยนะครับสเปอร์น่าจะมีปัญหาพอสมควรเลย นะครับ คือมันก็จะบอกว่า AC ไม่มีก็ไม่ได้นะครับ AC ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยจากการหายไปของอูโกโยริชเนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาจริงๆนะครับแล้วก็เบนตากูอาจจะบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะครับอีบิซูมาหายไปหลายเกมแล้วเลสเซงนอนด้วยนะครับแล้วก็ฮอยเบิร์กโดนแบนไปในนัดนี้นะครับส่วนการโดนแบนนะฮะไม่ได้ลงเนี่ยคือมีสลัตตันอยู่แล้วนะครับแล้วก็บากาโยโก้นะครับโทโมเลียนมีการบาดเจ็บนะมิกเมนยองด้วยผู้รักษาประตูดังนั้นเนี่ยครับทั้งคู่มีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูนะครับดังนั้นวันนี้ต้องไปดูใครว่าจะลงสตาร์ทในตัวจริงกันบ้างครับชิลูขาดไม่ได้เลยฮะสำหรับทางด้านของเอซีมิลานนะครับราฟาเอล เลอาแล้วก็นะครับเกเต้นะครับสมาร์แก นะซันโดโทนารีนะครับอาจจะมีบาดเจ็บลาเต้คูนิชนะครับอะไรนะครับสมาร์แกนะหลายตัวนะครับแล้วก็ดิเคเต้เกเร่นะฮะแล้วก็ทิโมเอร์นันเดสนะครับแผงหลังก็เป็นซิมอนเคียร์ครับตัวเดิมรวมถึงโทโมรี่แล้วครับคารูรูนะผู้รักษาประตูเป็นนะครับตาตารูซาโน่นะครับซึ่งบอกว่า ไม่เป็นยองหายไปหลายเกมแล้วนะครับยาวๆเลยนะสำหรับตัวนี้ส่วนสเปอร์นะครับถ้าชุดนี้ก็เป็นชุดหลักเลยนะครับแฮร์รี่เคนคูลูเซฟสกี้ซงฮึงมินนะครับโอลิเวอร์สกริปนะเอริกไดเออร์ดันขึ้นมาเล่นในเกมกลางนะครับอาจจะเป็นแผงหลังวันนี้อาจจะเป็นเคมองลองเล่นะครับแล้วก็โรเมโรรวมถึงเบนเดวี่ครับฝั่งขวาเป็นเอเมอร์สันผู้รักษาประตูเป็นเบนฟอสเตอร์นะครับผมคิดว่าถ้าชุดนี้เนี่ย นะครับคือในนัดล่าสุดเนี่ยก็ใช้ชุดนี้ผมคิดว่าเป๋ไปพอสมควรนะแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมใหญ่แล้วก็สถิติยังคงมาทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เลยนะครับแล้วก็ตัวจี๊ดจ๊าดในรายการนี้นะครับก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนหรือว่าซงฮึงมินอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนเอซีมิลานวันนี้ก็คงต้องยกให้ชิลูแหละครับถ้าสถานการณ์ไม่ดียังไงเนี่ยย่ำแย่ไงชิลูก็ยังคงใช้ได้นะครับต้องไปดูประวัติในรายการนี้กันหน่อยนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับชิลูหวดไป2เม็ดนะครับแล้วก็นะในรายการนี้ในปีนี้เนี่ยหวดไปแค่2เม็ดนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ต้องราฟาเอล เรอัลอะไรเนี่ยนะครับก็ได้อยู่วันนี้อาจจะลงแรกในไงละเอียดเยอะกันหน่อยนะครับเรอัลก็ยิงไป1ประตูเหมือนกันนะครับจากการเดินเจอดินาโมซาเกรบในซีซั่นนี้ นะครับก็ต้องไปดูส่วนทางด้านของแฮร์รี่เคนนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็นะครับยังคงไม่ยิงเลยนะฮะถ้าไปดูจริงๆนะครับไม่ยิงกันเลยอะนะก็ยังคงอืดๆเหมือนกันครับสำหรับ คือประสบการณ์ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรายการถ้วยใบใหญ่แบบนี้มันไปได้ไม่ลึกสักเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าผมมองนะส่วนเอซีมิลานก็จะ หลังๆมาก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยเป็นบอล3หน้าออกมา3หน้าอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับเอซีมิลานผมคิดว่าได้ดีมีดีตรงแค่เล่นในบ้านนะครับแต่ว่าสถิติมันยังคงยกให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับแต่ว่าความคมเนี่ยผมคิดว่าสเปอร์มันมีอยู่ละนะครับแต่ว่าแผงหลังต้องยอมรับว่าแผงหลังกับผู้รักษาประตูตอนนี้เนี่ยสเปอร์มีปัญหานะครับแล้วก็ AC ก็มีปัญหาพอสมควรเลยแต่ว่า AC ได้เปรียบเล่นในบ้านสถิติอยู่สเปอร์ครับถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกทางไหน นะครับคือ ทุกท่านทุกคนจะไปใน way ไหนอะแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยนะครับผมยังคงไว้ใจที่สเปอร์นะว่าเกมรุกมันน่าจะ world class มากกว่า นะครับแล้วก็ยังคงช่วงชิงความได้เปรียบในการบอลมันระดับลึกขนาดนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเยอะมากกว่าถึงราคาค่าน้ำจะไหลส่งมานะครับเหลือขาวแล้วนะเนี่ยนะครับต่อเสมอขาวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าเอซีมิลานเนี่ยจะได้เปรียบแต่ผมคิดว่าสถิติแล้วเนี่ยนะครับสเปอร์เมื่อเจอเกมสำคัญจริงๆเขาน่าจะรักษาสถิติไว้ได้นะครับฟันธงที่สเปอร์ตอนนี้นะครับ คู่ถัดไปนะครับปารีสเจอกับบาเยิร์นมิวนิคค่อนข้างเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับคู่นี้จับคู่มาเจอกันในรอบ16ทีมสุดท้ายแบบนี้นะครับทางด้านของปารีสเนี่ยเพิ่งแพ้มาด้วยนะส่วนบาเยิร์นมิวนิคก็ชนะมาเหมือนกันนะครับก็ดีกันคนละอย่างนะครับวันนี้นะไม่มีลูกต่อเลยนะครับอาจจะบางสำนักเนี่ยอาจจะเปิดมาที่ปารีสต่อปปนะครับแต่ตอนนี้ไหลลงมาเสมอและเป็นบอลสามหน้าเหมือนคู่เมื่อกี้อย่างชัดเจนนะครับเป็นบอลใหญ่นะดังนั้นเกมแรกด้วยนะครับต้องวางนะครับวางเชิงกันหน่อยนับสูงต่ำเปิดถึง3ลูกนะก็ต้องบอกว่าเพดานค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันแต่ทั้งคู่ก็สามารถยิงประตูได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่ติดตามกันนะปารีสหลังอันดับที่1ของตารางครับในลีกเอิงนะครับชนะ17จาก23ครับส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกปีนี้ก็ล่อแร่เหมือนกันนะในช่วงพักหลังมาชนะ12จาก20นะครับหลังอันดับที่1เช่นเดียวกันก็ยูเนียนเบอร์ลินอาจจะตามอะไรมาไลป์ซิกนะฮะก็ตามกันมาติดๆแล้วครับในช่วงนี้นะครับดังนั้นทั้งคู่ก็นะครับหัวตารางชนหัวตารางก็น่าจะออกมามันนะเกมสุดนี้วิ่งสู้ฟัดกันแน่นอนนะครับจากสถิติ6นัดหลังสุดเนี่ยปารีสชนะแค่2เกมครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกชนะไปถึง4เกมแล้วก็กินราคาแค่2เกมจาก6เกมเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับปารีสเมื่อได้เล่นในบ้าน3เกมหลังสุดมีเกมชนะเพียงแค่เกมเดียวครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 นู่นเลยนะครับเอาชนะไปได้3-0นะครับ ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกันในปี 2021 เนี่ยเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไป 1-0 นะครับราคาก็ไม่หนีไปเกินนี้สักเท่าไหร่จะมี 1 เกมเท่านั้นนะครับที่บาเยิร์นต่อนะถึงครึ่งครบลูกแต่ว่าปารีสดันทำได้ดีกว่านะครับก็ต้องถือว่าก็ต้องชิงไหวชิงพริบกันแล้วแต่สถิตินะครับบาเยิร์นดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับเมื่อทั้งคู่เจอกันนะครับปารีสเพิ่งสะดุดพ่ายโมนาโกมา3-1ในเกมลีกนะครับเป็นการยิงประตูของนะครับเอเมรี่นะในนาทีที่ 39 แค่ 1 ประตูเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เจอโกโลวินนะฮะเบนเยแดหวดไปถึง 2 ประตูนะครับในนัดล่าสุดก็นะมีการ rotation นักเตะกันมานิดนึงในเมสซี่อะไรก็เก็บไว้กันบ้างนะครับก็ อาจจะมีการบาดเจ็บหรือว่าอะไรนะครับเป๋ไปเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงพักหลังมาเนี่ยครับครองบอลได้เยอะก็จริงฮะแต่ว่ายิงสกอร์ไม่ค่อยได้นะครับสร้างสรรค์โอกาสยิงน้อยมากครับมีโอกาสยิงแค่7ครั้งเองนะครับดังนั้นในเกมที่ผ่านมาเนี่ยปารีสทำไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับบอลถ้วยก็ยังแพ้โอลิมปิกมาร์เซยนะครับเริ่มมีปัญหาให้เห็นกันบ้างแล้วนะครับในลีกอาจจะมีเสมออะไรเงี้ยฮะข้างนี้อาจจะอันตรายเหมือนกันแต่ว่าขึ้นชื่อว่าเกมในบ้านของปารีสเนี่ยค่อนข้างที่จะดีสุดๆเหมือนกันครับในณช่วงเวลานี้นะครับโอ้โหเกม นะครับชนะ 7-2 มานะใน ล่าสุดโอเคครับสำหรับฟอร์มของปารีสก็ในบ้านไม่ต้องพูดถึงนะครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกล่าสุดเพิ่งเอาชนะโบคุมโซนท้ายตารางมา3-0นะครับโทมัสมุลเลอร์ยิงไป1ประตูร่วมถึงคิงลี่โคแมนแล้วก็แชจินาบี้สังหารจุดโทษไปนาทีที่74นะครับก็ถือว่ายังคงรักษามาตรฐานด้วยแต่พักหลังมาก็ drop นิดนึงนะครับเนื่องจากนักเตะมีอาการบาดเจ็บหลายๆตัวเหมือนกันนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในนัดล่าสุดก็โอ้โหสร้างสรรค์โอกาสนะครับยิงถึง23ครั้งนะครับ คืออีกทีมันอ่อนด้วยแหละ นะต้องบอกว่าแบบนั้นนะครับซึ่ง ไม่แพ้ใครก็จริงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเสียราคาค่อนข้างเยอะแต่ว่า3นัดหลังมานี่กินเกือบทุกราคานะครับยิงโหดเลยนะ3นัดหลังโหดไปถึง11ประตูนะครับตอนนี้ก็ กลับมาดีเหมือนกันสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนเกมเยือนก็ นะครับ น่า ใจชื้นเหมือนกันนะถ้าออกมาแดงแบบนี้นะครับก็ยังคงรักษามาตรฐานของทีมได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับทั้งคู่เล่นราคาแบบนี้เสมอครบครึ่งแบบนี้บาเยิร์นก็ทำได้ดีครับส่วนปารีสก็ไม่ได้น้อยหน้าสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สูงต่ำไปที่3ลูกก็มีลุ้นเหมือนกันครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกว่าจะยิงทะลุนะฮะปารีสจะเจอกับลิวมาร์กเซยแล้วก็น้องนะครับงานหนักทั้งหมดเลยครับ3เกมติดส่วนบาเยิร์นเจอกับบักยูเนียนเบอร์ลินแล้วก็สตุตการ์ดนะครับน่าจะหนักตรงเบอร์ลินเท่านั้นเองนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะ นะครับก็แค่นั้นนะครับส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตัวบาดเจ็บมีหลายตัวเลยทีเดียวซามูเอลมาเน่หายไปแล้วนะครับโอ้โหกองหน้ายังเป็นชูโปโมติงบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ยปวดหัวนะครับนอยเออร์เนี่ยหายไปหลายเกมแล้วนะครับรวมถึงโทมัสมุลเลอร์อาจจะมีการบาดเจ็บอีกนะครับเลโอเนลเมสซี่บาดเจ็บนะครับคีแลนเอ็มบัปเป้ด้วยเนี่ยครับกองหน้าก็บาดเจ็บพร้อมกันดังนั้นเกมวันนี้ผมคิดว่านะครับต้องคือทีมมันใหญ่นะการแข่งขันในทีมมันก็สูงไงนะครับดังนั้นก็ต้องไปดูฮะแต่ว่าเกมใหญ่ๆแบบนี้ผมคิดว่าในนัดที่แล้วพักตัวมาอยู่แล้วนะครับเมสซี่อาจจะลงฮะถ้าไม่เจ็บเยอะอะไรขนาดนั้นครับรวมถึงคีแลนเอ็มบัปเป้นะครับเนย์ม่าร์นะครับแล้วก็โซเรอร์นะครับแล้วก็ดานิโรนะครับเปเรรานะแล้วก็มาโคเวรัตตินะครับฝั่งหลังก็เป็นฮาคิมี่ครับฝั่งซ้ายเป็นเมนเดสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นซิโยรามอสรวมถึงครับมาคินยอสนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านดอนนารุม่านะครับที่ต้องบอกว่าเอาเข้ามาเนี่ย นะฮะก็ดีดไอ อันนั้นไปนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยนะเควินนะครับเคเรนาบาร์นะครับ ก็ต้องไปลุ้นดูว่าเกมนี้จะเป็นไงสำหรับปารีสนะครับทัวร์ full ทุกตัวครับถ้า line up เป็นแบบนี้นะฮะส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับดันโทมัสมุลเลอร์ขึ้นมาในหน้าเป้านะครับเกมในแดนกลางต่ำหน้ากลางสูงนะครับก็เป็นจามามูเซล่ารวมถึงแชชินาบี้นะครับเลรอยซาเน่อยู่ฝั่งซ้ายนะโจชัวกิมมิดแล้วก็ลีออนโกเลสกานะครับก็เป็นตัวดังทั้งหมดเลยนะคู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นมาสเตอร์สเตอริกนะครับอุปาเมกาโนฝั่งขวาเป็นโจ นะครับเจาคอนเซโลนะครับฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของอัลฟอนโซเดวี่นะครับก็เสริมหลังมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะได้เจ้า คอนโซโลมาเนี่ยนะครับส่วนผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์นะครับเนี่ยฮะชูโปโมติงซาดิโอมาเน่บาดเจ็บดังนั้นกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกผมคิดว่ามีปัญหา นะครับที่ข้างมีปัญหาแต่ว่ามาตรฐานของทีมมันค่อนข้างสูงจริงๆครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับนักเตะก็ถ้าพูดถึงความชั้นได้เปรียบเนี่ยปารีสก็ยังคงได้เปรียบอยู่แต่ปารีสมันมีอาถรรพ์นะครับมันไม่ค่อยไปในรอบลึกสักเท่าไหร่ นะครับสำหรับในบอลถ้วยบอลใหญ่แบบนี้เนี่ยมันจะพลาดตรงในช่วง8ไม่8ก็16เนี่ยฮะมันคือนะมันคือ นะครับมันคือความผิดพลาดจริงๆเลยนะแล้วผมคิดว่าน่าจะออกลายทางด้านของคีแลนเอ็มบัปเป้เนี่ยลูกงองแงมันเยอะไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยครับบุกมาเนี่ยเป็นรองเนี่ยมันก็ แปลกๆเลยนะถ้าบุกมาเป็นรองดังนั้นปารีสเนี่ยมันคงได้เหลี่ยมเลยอะนะครับ ย้อนกลับไปดูจริงๆอะครับย้อนกลับไปดูใหม่นะครับทั้งคู่เนี่ยนะครับเจอกันเนี่ยนะฮะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นรองยากนะครับเนี่ยครับต่อหมดเลยนะต่อนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็ต่อนะครับเนี่ยครับบาเยิร์นมิวนิกต่อนะครับจะมีเสมอกันจริงๆก็ย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 ที่บาเยิร์นมิวนิกต่อในบ้านเนี่ยด้วยราคาเสมอด้วยนะครับส่วนเกมนี้ปารีสต่อนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 เหมือนกันแล้วก็บาเยิร์นเอาชนะบาเยิร์นด้วยดังนั้นเกมนี้ผมคิดว่านะครับ ด้วยสภาพทีมที่มันมีปัญหาของทั้ง2ทีมแต่ว่าความพร้อมผมว่าปารีสน่าจะมีเยอะกว่านะครับแล้วก็ถึงราคาถึงเปิดออกมาปอๆแบบนี้นะครับดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าเกมในบ้านเป็นเกมแรกเนี่ยปารีสไม่น่าแพ้นะครับเผลอๆอาจจะฉกฉวยโอกาสนะครับที่ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันฟูกว่าเดิมด้วยแล้วก็ประจวบกับบาเยิร์นมิวนิกที่กองหน้านะครับตัวทำสกอร์เนี่ยความเด็ดขาดแต่ผมว่าหายไปเยอะพอสมควรนะครับโทมัสมุลเลอร์ก็แก่เริ่มจะมีอายุมากขึ้นนะครับดังนั้นปารีสผมคิดว่าด้วยความคมเมสซี่เนย์ม่าร์หรือว่าคีแลนเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะสามารถกำชัยเหนือนะครับบาเยิร์นมิวนิกได้ในนั้นนี้แต่ผมคิดว่าไม่แพ้แน่นอนถึงขั้นเอาชนะได้เลยทีเดียวฟันลงที่ปารีสถึงสถิติหรือว่านะครับในแง่ของบอลถ้วยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยนะครับปารีสน่าจะมีดีพอที่จะไม่แพ้ครับฟันธงเลยนะฮะเกมนี้ฮะ คู่ถัดไปนะครับเป็นทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับนอริชเจอกับฮัลซิตี้นะครับวันนี้ เจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งครบลูกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นต่อถึงประมาณ3เท่านะครับ2เท่านะ2เท่า กว่าเกือบ3นะครับส่วนราคาเสมอจากแค่ 3.5 หรือ 3.4 ทางด้านของซัมโบเบตอันนี้มีโอกาสเสมอนะถ้าจ่ายน้อยๆแบบนี้นะครับก็เรียนไปทุกคลิปนะครับต้นทุกคลิปว่านะครับการวิเคราะห์จากราคาเนี่ยนะครับผมอาจจะอิงราคาไปด้วยนะครับส่วนฮัลซิตี้ครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับสูงต่ำนะฮะทั้งคู่นะครับ อยู่อันดับใกล้เคียงกันเลยครับติดกันเลยครับ10 กับ 11นะครับนอริชชนะ12จาก30เกมส่วนฮัลซิตี้ชนะ11จาก31เกมดังนั้นนะครับไล่เรียงกันห่างกันอยู่แต้มเดียวแค่นั้นเองนะครับทั้งคู่เจอกัน10นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่านอริชชนะแค่2เกมเท่านั้นนะครับเสมอ4แพ้ไป4แล้วก็กินราคายากด้วยเมื่อเจอกับทางด้านฮัลซิตี้นะครับค่อนข้างที่จะเหนียวพอสมควรเลยนะครับในนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของฮัลซิตี้เอาชนะด้วยนะครับซึ่งฮันเล่นในบ้านนะก็ถือว่าก็ยังคงข่มอยู่นิดนึงนะครับสำหรับมาสถิติที่ฮันมาแอบกินราคาแบบนี้นะครับเล่นเกือบทุกราคาเลยในราคาครึ่งงบลูกแบบนี้ในนัดล่าสุดนะครับ ทางด้านของนอริชนะครับกำชัยไปได้นะ3-2ก็ถือว่ากินหูไปแล้วกันนะครับสำหรับในนัดนั้นนะครับบอลคู่นี้เนี่ยฮะต้องเรียนตามตรงว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับเมื่อได้เล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับเนี่ยครับ นอริชเมื่อได้เล่นในบ้านเนี่ยแพ้ยากเหมือนกันนะครับในครึ่งควบลูกแบบนี้ก็กินราคามาถึง2เกมแล้วนะครับจากสถิติที่ผ่านมานะนอริชล่าสุดสะดุดพ่ายให้กับบริสตอลซิตี้ 1-0 นะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับ จ่าฝูงนะครับก็เป็นธรรมดานะที่นะครับต้องแพ้ไปขนาดนี้นะจะเบิร์นลี่ต้องเรียนตามตรงว่าดีจริงๆครับสำหรับปีนี้ภาพรวมของนอริชแล้วนะครับ10เกมหลังสุดชนะแค่3ครับเสมอ1แพ้ไป6นะครับแล้วก็เสียราคาไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเกมในบ้านเนี่ยนะครับราคาครึ่งควบลูกก็นะครับเสียราคาไปถึง2เกมติดๆนะดังนั้นฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆอยู่โซนกลางตารางแบบนี้นะครับเนี่ยฮะในบ้านนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับสำหรับนอริชนะครับไอ้คัมมินสีเหลืองเนี่ยนะครับส่วนทางด้านของฮาวซิตี้นะครับล่าสุดเสมอสโต๊กมา 0-0 ครับก่อนหน้านี้เล่นในบ้านชนะ2เกมติดเลยนะครับก็กินราคามา3เกมติดแล้วนะครับบอลกำลังร้อนแรงในเรื่องของการกินราคาเลยเฉยนะครับส่วนเกมเยือนค่อนข้างว่าดีสุดๆเหมือนกันครับแต่วันนี้เป็นรองครึ่งควบลูกก็แปลกเหมือนกันแฮะนะครับในนัดล่าสุดนะครับถ้าเป็นรองครึ่งควบลูกแบบนี้เนี่ยแพ้ให้กับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด1-0นะครับแต่ว่าผมคิดว่านอริชวันนี้เนี่ยมากล้าต่อจริงๆนะราคาต่อไปทะลุเพดานเหมือนกันเนี่ยครับแต่ว่าราคาโดยรวมแล้วมันเป็นปกตินะ ครับแต่ว่าต่อกันไปเยอะจริงๆนะครับส่วนสถิติที่เล่นกับราคาแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะหวือหวาเลยนะครับสำหรับนอริชนะเละเทะตุ้มเป๊ะเหมือนกันส่วนทางด้านของฮัลซิตี้นะครับมีดีกรีดีกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับทั้งคู่นะจะนอริชจะเจอกับวีแกนนะครับงานง่ายด้วยรวมถึงฮัลซิตี้เจอกับเปสตันนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนตัวบาดเจ็บตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับก็น่าจะใช้ชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับมีใครชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับติมูปุกกี้นะครับก็ อาพับเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ไม่ได้ย้ายทีมอะไรไปนะครับโอฮเนอร์นันเดสนะครับโจชัวชาเลนนะครับคีแรนดาวนะครับแล้วก็กาเบียลนะครับซาร่ารวมถึงเคนนี่แม็กรีนครับโอโมมนะครับบิมเดรี่นะครับรวมแกนเฮรี่ฝั่งซ้ายเป็นนะครับเจนูริสฝั่งขวาเป็นทางด้านของแม็กซิมิเลียนอารอนนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นทีมคูนะครับจอมเก่านั่นเองนะฮะส่วนทางด้านของเฮาซิตี้นะครับเอสุปินานนะครับวาเลซิรานะครับรวมถึงทางด้านของแคนนอลลี่ยืนปักหลักในแดนหน้านะครับเด็กเก่าจากไบรตันนั่นเองนะครับเคกกอชดี้แล้วก็ชองเชอรี่นะครับทางซ้ายเป็นนะครับทางขวาเป็นทางด้านของมอลครัมนะครับอีบีโวยี่นะครับและรวมถึงรีแกนสเกเตอร์นะครับคารัมเอสเตอร์ยืนฝั่งซ้ายในแดนหลังครับฝั่งขวาเป็นชลัตคิสตี้นะครับคุ้นๆเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้นะครับอัฟฟี่โจนนะฮะรวมถึงชอนแมคคอฟรินนะครับแล้วก็แมชอินแกมนะครับถ้าใครที่ติดตามอยู่ผมดูฮันซิตี้เล่นกับฟูแล่มวันนั้นเนี่ย ผมคิดว่าประทับใจเลยนะครับประทับใจเลยขาดแค่ความคมเท่านั้นนะครับขาดแค่ความคมเท่านั้นนะฮะแค่นั้นเองเลยส่วนนอริทก็ลุ่มๆดอนๆอยู่นี้รักษามาตรฐานไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับถ้าพูดแบบนี้ผมก็คงเอียงไปทางฮันนะแล้วก็ราคาสโบเบตเนี่ยไหลลงด้วยนะครับดังนั้นแต่ว่าสถิติเนี่ยนอริทก็ยังมีดีพอสมควรนะครับที่เมื่อมาเจอกับฮันซิตี้แต่ฮันซิตี้ผมต้องยอมรับว่าวันนั้นที่ผมประทับใจเลยนะเมื่อเห็นเขาเล่นกับนอริทเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะไม่ใช่เล่นกับฟูแล่มอะนะครับในบอลถ้วยค่อนข้างที่จะโอ้โหลุกนี่หวือหวานะครับขาดแค่จบสกอร์เท่านั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมองว่านอริทซิตี้มันบุกมาต่อเปิดบ้านมาต่อขนาดนี้เนี่ยนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวอะนะดังนั้นเกมนี้นะครับถ้าให้เล่นตามราคานะครับตามสถิติก็ต้องคงอยู่นอริทครับถึงราคาอย่างทางด้านสโบเบตอาจจะไหลลงนะครับมันมีโอกาสเสมอเยอะจริงๆครับจากราคาพูที่ออกมาแต่ผมมองว่าถ้ากล้าเปิดมาถึงครึ่งครบลูกแบบนี้นะผมก็กล้าไปนอริท นะครับจะไปลองเนี่ยนะครับใครที่คิดว่าฮันจะเสมอเนี่ยแต่ถ้ามาต่อแบบนี้ผมคิดว่าโต๊ะกล้าต่อแบบนี้มันคงต้องมีอะไรดีบ้างฮะสำหรับนอริทดังนั้นผมเชื่อว่าราคาเนี่ยไม่น่าจะหลอกเราขนาดนั้นฟันธงที่นอริทครับตามราคาและก็สถิติไปฮะสำหรับคู่นี้ฟันธงกับคามินสีเหลืองนะครับ คู่สุดท้ายนะฮะเบอร์ลี่จ่าฝูงเจอกับทางด้านของวัตฟอร์ดครับวันนี้เบอร์ลี่ต่อครึ่งครบลูกนะครับราคาเหมือนคู่เมื่อกี้เกือบเปรียบเลยเป็นต่อเกือบ3เท่านะครับส่วนราคาเสมอจ่ายค่อนข้างสูงเลยนะครับอาจจะเหลื่อมๆเกือบแตะไป4นะครับดังนั้นเบอร์ลี่ได้เปรียบเยอะจริงๆนะครับสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งนะครับไปลุ้นเม็ด3กับโต๊ะแล้วกันสำหรับคู่นี้นะเบอร์ลี่รั้งอันดับที่1ครับส่วนวัตฟอร์ดรั้งอันดับที่16ครับตอนนี้เบอร์ลี่ยาวๆเลยนะครับต้องเรียกว่ายาวๆเลยอะในแง่ของอันดับตารางคะแนนนะครับนำอยู่ถึง7แต้มนะครับนำเชฟฟิลด์นะโอ้ปีนี้โบโลมาดีว่ะนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อนะยังคงไม่การันตีการเลื่อนชั้นนะครับสำหรับเบอร์ลี่นะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมแล้วใช้ได้เลยทีเดียวนะครับทั้งคู่เจอกัน10นัดหลังสุดเบอร์ลี่ชนะไป5ครับเสมอ2แพ้ไป3กินราคาถึง6เกมติดนะครับด้วยทุกราคาด้วยนะครับครึ่งครบลูกล่าสุดเนี่ยนะครับเป็น เบอร์ลี่ไปเยือนวัตฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นรองครึ่งครบลูกก็กินราคาไปเหมือนกันนะครับเบอร์ลี่ในลีกตอนนี้เนี่ยชนะ 3-0 กับเปสตันนะครับโอ้โหดูผลงานฮะสุดยอดจริงๆนะครับมีเกมบอลถ้วยแค่นั้นเองครับตัดบอลถ้วยออกไปนะลีกครับหรือว่าเนี่ยฮะตัดบอลถ้วยออกไปเนี่ยครับกินราคาทุกเกมเลยครับสำหรับเบอร์ลี่ในลีกก็ต้องบอกว่าเป็นบอลน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางนะซึ่งบอกว่ามันสุดยอดจริงๆฮะตอนนี้แต่ว่าการมีเปลี่ยนโค้ชมาแล้วนะครับในนัดล่าสุดบอลเปลี่ยนโค้ชก็ยังคงชนะนะครับเป็นคอมพานีนะครับที่ย้ายจากอันเดอร์เลดมาคุมแทนนะครับคุมก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวครับสำหรับเบอร์ลี่ในซีซั่นนี้นะครับเกมเย่าเกมเยือนเนี่ยครับดูฮะสวยสดงดงามนะครับไม่มีข้อกังขาเลยนะครับส่วนวัตฟอร์ดนะครับเสมอมา2เกมติดนะฮะก็เป็นการประทำประตูจากทางด้านนะครับเวลลี่โฮสนะครับซึ่งเป็นกองหลังด้วยนะก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่ารักษาอันดับอยู่อันดับ6ของตารางก็ถือว่ายังคงใช้ได้อยู่นะครับสำหรับวัตฟอร์ดก็เกมรุ่มๆดอนๆครับพอๆกับสเปอร์ถ้าเทียบกันนะครับเนี่ยฮะก็ยังมีผลแพ้ชนะให้เห็น กันบ้างนะครับชนะไป10นัดหลังสุดชนะไปถึง4นะครับเสมอ3แพ้3กินราคาก็นะครับไต่กันไป4เกมนะครับจาก9เกมที่เปิดมาก็ใช้ได้พอควรนะเบอร์ลี่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าอย่างว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นบอลบุกหน้าเดียวอย่างน้อยอย่างอยู่แล้วนะแล้วก็นะครับน่าจะยิงซัมบันหันแหลกด้วยนะครับวัตฟอร์ดช่วงหลังมาถ้าไม่เล่นราคานี้แพ้เกือบทุกเกมเลย นะครับเบอร์ลี่จะไปเจอลูตันทาวน์โซนบนอีกนะครับส่วนวัตฟอร์ดเจองานหนักกับเวสต์บอมอีกนะครับแล้วก็ความพร้อมเนี่ยนะฮะทางด้านของเบอร์ลี่พร้อมกว่าด้วยนะครับคือมันจะไปเป็นแชมป์แล้วอะคนเราอะนะฮะบอลมันขวางทางไม่ได้แล้วนะครับอาจจะมีบาดเจ็บหนึ่งตัวนะครับที่น่าจะส่งผลกับทีมก็คือเจโรริเกสแค่นั้นเองนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับตัวดังเหมือนกันนะครับจากซอมตันย้ายมาเวสต์บรอมวิชย้ายมาเบอร์ลี่เนี่ยครับยิงประตูเกือบทุกเกมเลยนะครับในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับ ในตำแหน่งของเขาอะนะดังนั้นก็ต้องลุ้นกันดูว่านะครับกองหน้ากองกลางเนี่ยอาจจะมีผลแต่ว่าตัวอื่นยังคงอยู่ครบนะครับนาธานเนร่านะครับจอร์จบาวฮิลอะไรแบบนี้นะครับอาร์สนาร์นะครับซูนูรีผู้แดนหน้าเป็นไรฟอสเตอร์นะครับแล้วก็แจ็คฮอกนะครับตัวเก่งเลยตัวนี้นะครับรวมถึงจอร์จคัลเลนด้วยตัวอื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับทางด้านของเบอร์ลี่นะส่วนวัตฟอร์ดนะครับคีแรนเดวิสนะครับยืนปักหลักในหน้าเป้านะครับแล้วก็ชูอัลเปโตรนะครับอิสมาลาซานะครับตัวเก๋านั่นเองนะฮะก็ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะตัวนี้ก็ยังคงช่วยกับทีมนะครับไปดูสถิติปีนี้กันหน่อยสำหรับซานะว่านะครับเจ้าตัวทำสถิติกับทีมได้ดีไหมนะครับโอ้ก็ยิงเกือบทุกเกมเลยนะครับยิงไปแล้ว8ประตูในทุกรายการนะครับในสำหรับในซีซั่นนี้นะตั้งแต่เดือนมกราคม นะครับในปีที่แล้วที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเจอกับทีมใหญ่ๆก็ยังคงเบิกสกอร์ให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับอิสมาเอลโคเน่นะครับอิสมาซูดูรีนะครับเวสลีย์โฮสนี่ครับยิงไปในนัดล่าสุดนะครับไลออนเพเรสนะครับแต่ตัวบาดเจ็บมีหลายตัวจริงๆครับเดนนี่เครสคาร์บอนดอนนี่ฮอสนะครับแล้วก็เรื่องชัวเปโตนะครับมีการบาดเจ็บด้วยนะชัวฟอร่านะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ราคาที่ออกมานะครับเป็นบอลหน้าเดียวนะแล้วล่อให้เล่นเบอร์ลี่ด้วยนะครับแต่ถ้าผมคิดว่าถ้าจะไปลองทางด้านของวัตฟอร์ดมันก็ทำใจยากเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นคู่นี้ก็ต้องตามเกมตามเหลี่ยมตามมุมตามฟอร์มไปอะนะว่ามันน้ำเชี่ยวอย่าไปเรือขวางครับกินราคามาเกือบทุกเกมแล้วปีนี้นะครับยังไงดังนั้นวันนี้ก็หลับตาต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยมันได้เปรียบกว่าเยอะจริงๆนะครับมันไม่ไหลไป1ลูกเลยวะนะครับถ้าไหลไป1ลูก คือเพิ่มความมั่นใจไงดังนั้นเกมนี้เนี่ยผมมองว่ายังไงเบอร์ลี่ก็ยังคงได้เปรียบกว่าชัดเจนนะครับเป็นบอลที่ลุ้นแชมป์ลีกแล้วก็จะลุ้นเลื่อนชั้นด้วยนะดังนั้นฟันธงที่เบอร์ลี่นะครับสำหรับ4ตัวโชเน่วันนี้หวังว่าทุกท่านทุกคนนะครับจะนำทัศนคติส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับไปปรับในใช้ในการลงทุนนะฮะในการเดิมพันนะเรานะครับต้องสร้างสังคมนักเล่นนับเดิมพันในการนะครับลงเงินลงทองอะไรมันสำคัญจริงๆนะครับกับบทวิเคราะห์บอลของผมครับชานนท์คนบ้าบอลครับหวังว่าทุกท่านทุกคนนะฮะจะชื่นชอบนะครับใครที่ชื่นชอบกดไลค์ใครที่ใช่ก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหวังว่าผมจะไปในหมื่นวิวกับเพื่อนๆข้างหน้าบ้างนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำร่ำรวยๆในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ